สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'am fongbeer นะคะ วันนี้นะคะเบียร์ก็มาถ่ายคลิปในรอบหลายเดือนมากๆเลยที่ไม่ได้มาอัปเดตช่องนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเบียร์ดูหนังเกาหลีเยอะมากนะคะ แล้วในหนังเกาหลีเขากินไส้กรอกทุกคนไส้กรอกแบบไหนแป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปหยิบแป๊บนึงนะ นี่เลยทุกคนไส้กรอกแท่งแบบนี้นะ ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะคุ้นๆไหมอันเนี้ยไม่ไม่ได้บูลลี่นะ อันเนี้ยคือขอบอกคนที่เป็นติ่งเกาหลีแล้วก็เผื่อคนที่เป็นคนเกาหลีจริงๆเขามาดูนะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่คือเอาจริงๆ ตอนแรกอะเห็นในหนังเกาหลีเขากินเยอะมากนะ แล้วเรามองอะมันเหมือนกับอาหารหมามาก อาหารหมาบ้านเราเขาใส่แท่งแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็เลยอยากจะลองชิม เห็นเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้ป๊าป๊าชิมดูว่าป๊าป๊าจะบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ป๊าบิ๊ก นี่นี่กำลังดูหนังเกาหลีอยู่เลยนะคะ ทุกคนกำลังดูหนังเกาหลีอยู่เลย เดี๋ยวคุณลูกรอตรงนู้นก่อนนะให้คุณลูกชิม นี่ป๊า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 เคยเห็นไหมอันเนี้ย
ไม่ตัดเลย
อ่ะป๊าป๊าเคยเห็นไหมอันเนี้ย
<laughs> เหมือนไส้กรอกหมาเลยว่ะ
ใช่ไหม แต่ก่อนที่เราเลี้ยงหมาเราก็เห็นเขา
มันแกะไงวะเนี่ยไอ้แดงๆเนี่ยเหรอ
ไม่รู้น่าจะแกะตรงแดงๆเนี่ยเลยเดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าชิมอ่ะแกะได้ไหม
อ๋อมันแกะตรงหัวแดงๆเออ
แกะตรงหัวแดงๆนี้ใช่ไหมอันนี้ซื้อมาจากโบรามาร์ทแท่งละแปดบาท เขาบอกว่ามันเป็นไส้กรอกปลาไหนดู
มันจะตกเนี่ย
ไหนดูซิติ่งเกาหลี กิน
นี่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 ดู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 แม่งไปซื้อของมาให้ผมกิน
ได้นะ <laughs> อ่ะลองชิมดู
ไส้กรอกปลา
ใช่ไม่เคยกินรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไงอ่ะ
รสชาติแม่งเหมือนอาหารแมวอ่ะ
จริงดิ แท่งละแปดบาท
ไม่ไม่เราเล่นเราเล่น
อร่อยไหม
มันมันเหมือน มันเหมือนปลาทาโร่อัดแท่งอ่ะ
อืมได้อยู่ ฮะ ติ่งเกาหลีต้องชิม
อ่ะชิมดู
ชิมดูอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะกับก็เอาจริงๆเราเราไม่เผื่อคนที่เป็นคนเกาหลีอ่ะเขามาดูช่องเรานะเราไม่ได้ตั้งใจว่านะแต่จริงๆแถวบ้านเรามันเหมือนอาหารหมาจริงๆแต่ด้วยความที่เราเห็นอะในหนังเกาหลีเขากินเยอะมากนะคะซื้อกินนางองค์นางเอกนี่ซื้อกินบ่อยมาก
อืม เออ แม่งซื้อที่เป็นโบโหลอ่ะ
กินเหมือนฟิโช
อืมเหมือนฟิชโชเลย โอ้โหถ่ายนี่เห็นเหนียงเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหมเหมือนฟิชโชไหม
อร่อยอยู่นะงั้นมัน
แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยอ่อน
อืมอร่อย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 ได้อยู่ชิมมา
ๆแล้วอันนั้นอันนั้นอันนั้นรสอะไรอ่ะ
รสเดียวกันเลยมันมีรสเดียวอืมอร่อยนะ
อ๋อเหรอ เอ้ยดูหนังก่อนดูหนัง
แม่อาหารหมาโอ้โหเหมือนเรามารบกวนเวลาของเขาเลยอะ่ะเหมือนเรามารบกวนเวลาของเขาเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ลูกสาวชิมนะว่าลูกสาวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง บอตี้คะ
อะไร
ชิมดูชิมดูลูกอันนี้เป็นไส้กรอกเกาหลียังไม่พูดไม่จบกินแล้ว อ่ะไหนหนูหนูลองรีวิวสิ อาหาร
อันนี้
รสชาติเป็นไง
สอง
เฮ้ยอร่อยเนาะอร่อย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 ไหมอร่อยไหมอร่อยไหมบอกมาก่อนไหนบอกคุณไหนบอกพี่ๆก่อนว่าอร่อยไหม
ไปได้ไหม อร่อย อร่อย
เอออร่อยอยู่เนาะ โอเค
รู้สึกเหมือน
เอาเอาไม้ไปด้วยดิ
เหมือนทาโร่
เหมือนทาโร่อ่ะพูดมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
เหมือนทาโร่อัดแห้ง
โอ้เหมือนทาโร่แท่งอร่อยอยู่เนาะโอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาชิม แล้วก็เอามาถ่ายให้พี่ดูอ่ะ พี่ๆเพื่อน
มาเอาไม้ไปด้วย
อะไรนะไปเอาไมค์กับป๊าป๊าก่อนไปเอาไมค์กับป๊าป๊าก่อนอ่ะสรุปว่าอร่อยนะคะ
เอาไม้
อาหารแท่งเกาหลีนะ ซึ่งตอนแรกเบียร์เข้าใจว่ามองแล้วมันเหมือนอาหารหมาจริงๆแต่ว่า
นี่นี่เอามา
แต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกนะ
นี่เดี๋ยว
คนกินได้เป็นของคน
เดี๋ยวนี้กินไส้กรอกเสร็จแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวไปกินเนื้อกันไปเนื้อกินเนื้อ
อ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยว
เนื้อเกาหลีไป
ไหนๆก็มาอัพลงช่องแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเบียร์จะพาไปกินเนื้อเกาหลีเอาเนื้อเกาหลีเราไม่ใช่เนื้อญี่ปุ่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เกาหลีญี่ปุ่นแหละประมาณนี้แต่ว่ามันมีขายโซจูด้วยเดี๋ยวจะพาไปนะร้านนี้อยู่ราชพฤกษ์อร่อยมากนะคะแต่ตอนนี้เราก็ชิมไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ
ยู
สรุปว่าอร่อยไหม
อายาย
เอาอย่าไปใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวคนฟังหูแตกลูกโอ้ยลูกสาวฉัน โอเคจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงสั้นๆเท่านี้นะคะ มารีวิวไส้กรอกของเกาหลีแท่งละแปดบาทไหนๆเอามาโชว์ให้พี่ อร่อยนะใครอยากลองกินก็ลองเอาไปซื้อกินดูได้เลยนะตามร้านขายของเกาหลี
เหมือน มันเหมือน มันเหมือนลูกชิ้นปลาที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่เหมือนลูกชิ้นปลาที่กินกับก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ารสชาติจะ ซอฟต์กว่านะไม่ค่อยเค็มแล้วก็นุ่มๆความนุ่มๆเหมือนกินเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้นิ่มอ่ะเอออร่อยนะคะเบียร์ไม่รู้ว่ามันจะมีรสชาติอื่นอีกไหมนะแต่ที่เบียร์ไปซื้อมันมีแค่รสชาติของปลานะคะใครที่เคยไปเที่ยวเกาหลีหรือว่าเออเคยกินรสชาติอื่นเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนอาหารหมานะแต่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากอร่อยมากคนกินได้นะจ๊ะแท่งละแปดบาทเองอะทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง I am fongbeer ด้วยนะคะอุ้ยเห็นห้องน้ำเห็นห้องน้ำอุ้ยอุ้ยบ้านรกมากโอเคทุกคนไปละบ๊ายบายจ้า